สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในสัปดาห์ที่ สามสิบสาม เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กหน่วยการเรียนรู้สร้างฝันนักคิดค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะสาระการเรียนรู้ย่อยของเราก็คือเกี่ยวกับเรื่องเวลาค่ะ เวลานะคะก็คือการเข้าใจการเปรียบเทียบความแตกต่างของเวลาเช่นตอนเช้าตอนเย็น เมื่อวานนี้พรุ่งนี้วันนี้หรือการรู้จักเวลากลางวันกลางคืนนะคะอย่างในภาพที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างภาพของกลางวันแล้วก็กลางคืนมาให้เด็กๆนะคะอย่างกลางวันนะคะเด็กๆก็จะมีแสงสว่างเด็กๆก็จะได้ออกมาโรงเรียนได้ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ แล้วตอนกลางวันก็จะมีพระอาทิตย์คอยส่องแสงทำให้มันมีแสงสว่างนั่นเองนะคะส่วนกลางคืน พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วกลางคืนก็จะมีดวงจันทร์ขึ้นมาแทนแล้วช่วงกลางคืนก็จะเป็นช่วง ที่เรานอนหลับแล้วตอนกลางคืนนั้นก็จะมีลักษณะมืดเห็นไหมคะมืดไม่สว่างเหมือนตอนกลางวันนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบเวลาง่ายๆของกลางวันและก็กลางคืนนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมคุณครูให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตัวเลขนะคะให้สวยงามนะคะให้เด็กๆระบายสีตัวเลขให้สวยงาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ กิจกรรมต่อไปกิจกรรมที่สองให้เด็กๆเขียนเลขสามเด็กๆดูซิว่าจำนวนรูปภาพคนมีกี่ คนคะอันไหนลองนับหน่อย หนึ่ง สอง สามนะคะจำนวนในภาพมีสามคนวันนี้เด็กๆเขียนเลขสามตามรอยประด้วยเขียนเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเขียนดูตัวอย่างวิธีการเขียนเลขสามกันค่ะ อ่ะวิธีเขียนเลขสามนะคะเด็กๆก็โค้ง นะคะโค้ง แล้วก็โค้ง อ่าวิธีการเขียนเลขสามนะคะ เขียนเสร็จแล้วระบายสีแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานทั้งสองใบส่งให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย